เอาละครับวันนี้ช่วงบ่ายฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ และแล้วช่างบุญหอก็ โอ้มีเสื้อบุรีรัมย์สีส้มโอ้ไม่ธรรมดานี่หว่า
ใส่จนเบื่อแล้ว
อันนี้มันชัดไหมนี่
อืม
สายตาป๋าไม่ได้นี่หว่าช่วงนี้ แก่แล้วมั้ง อ่านะครับและแล้วช่างบุญหอก็ มีเวฟร้อยสิบไอสองพัน ยี่สิบสองนะครับโอ้สองพันยี่สิบสองเลยเนาะไม่เอี่ยมเลย มันต่างกับสองพันยี่สิบเอ็ดตรงไหนวะเนี่ย
ตรงชื่อครับ
เออชื่อสองพันยี่สิบสองเนาะ
ครับ
เออตรงชื่อใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอาไหนเจ้าของรถคันนี้เรียกมาหน่อยสิ เอาใครเป็นเจ้าของคันนี้ยกมือขึ้นไอ้ยายา ยิ้มด้วยนะนี่มีรถใหม่แล้วยิ้ม
ตัวอย่าง
ก็เลย อ่ะนี่ อ่ะจอห์นสุอันเตปันอ่ะในเมื่อช่างจอนะครับได้รถ เวฟร้อยสิบไอปีสองพันยี่สิบสองใหม่ แม่ไปแอบซื้อตัวไหนนี่
แอบซื้อมา
ฮะ
แอบซื้อเมื่อวานครับ
นี่ เออไปซื้อตอนไหนวะเนี่ยเห็นมันทำงานอยู่ยกอยู่ตอนไหนวะเนี่ยงง
มาซื้อมาเมื่อวานครับ
ไปตอนไหนเห็นทำงานทั้งวัน
<laughs> ไปช่วงพักเที่ยงครับ
อ๋อพักเที่ยงไปออกรถ
ครับ
แม่ไม่ยอมบอก กลัวจะต้องฉลองมั้งนี่
ครับ
กลัวเสีย อะไรลำไย
น้ำลำไย
อืม นะครับและแล้วช่างจรก็มีรถใหม่นะครับ นอกจากจะทำมีรถเก่าอยู่หลายคัน ก็ช่วงนี้เลยตัดสินใจนะครับออกรถใหม่เลย
เป็นหนี้ครับ
ออกที่หลังดังกว่านะครับปีสองพันยี่สิบสอง
ไม่ใหม่
ให้ดูไม้สิ
อ๋อไม่เก่า
กี่กิโลแล้วไม้นี้ใช้สายใช่ไหม
อืม
โอ้สี่สิบเจ็ดกิโล แม่
ผมไม่เอาหรอกครับ สุกรีครับ
โอ้รถนี้เพิ่งสี่สิบเจ็ดกิโล อ๋อคือรถใหม่จริงๆเนาะ อ่ะแล้ววันนี้อ้าวปกติช่างจรจะขับ อาร์ ซี ใช่ไหม
ครับ
แล้ววันรถนี้ให้ใครใช้ครับ
โอ้ให้ให้แม่ป้า
อ๋อออกให้แม่บ้านใช้เอาแล้ววันนี้ช่างจรเอามาที่ร้านเพื่ออะไรครับ
ครับ เอามารีแมปครับ
เฮ้ยออกหนึ่งวัน remap ทำไม
อยากอยากซิ่งครับ
<laughs> remap แล้วมันไม่ใช่ซิ่ง remap ก็คือเราอาจจะเพื่อให้มันให้รอบมันตัดช้า
ครับ ครับ
คือเราบิดมาแล้วมันตัดเร็วใช่ไหม
ครับมันตัดเร็ว
อ๋อเยอะ
แม่บ้านซิ่ง
เอาให้แม่บ้านซิ่ง
ๆเดี๋ยวแม่บ้านบิดแล้วไม่ตัดแล้วยุ่งนะ <laughs> แม่บ้านไม่รู้เรื่องหรอกเพราะบิดไม่ถึงยี่สิบหรอกเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวจัดให้ได้อยู่ คิดดีหรือยังนี่
ครับ
เยอะช่างจอนี่ ไม่ได้แบบไปฟรีนะต้องจ่ายเงินนะ
ครับ
อย่างน้อยก็อืมโอเคเอา ในเมื่อช่างจรอยากรีแมป ได้เราจัดให้ สี่สิบเจ็ดกิโลสองพันยี่สิบสอง เพราะช่างจรคิดไว้มานานแล้วถ้ามีรถใหม่ จะรีแมป ในที่สุดได้มาปุ๊บ
รีแมปตั้งแต่ อาร์ ซี แล้ว
เออ วันนั้นช่างจรให้รีแมป อาร์ ซี แต่เราทำไม่ได้ครับ เอาวันนี้จัดให้ครับ และแล้ว อืมโดย ฮอเอารอบหนักๆเลยหมื่นสามไปเลย <laughs> รถเดิมๆช่างจรก็เอาเบาๆก่อนหมื่นห้าร้อยได้ไหม เนาะ โอเคหมื่นห้าร้อยเอาละครับมารีวิวรถสองพันยี่สิบสองกันหน่อยนะครับ เอาช่างจรไปสว่างหน่อยเลยขาตั้งคู่หน่อยสิ เอานะครับ สำหรับเวฟ สองพันยี่สิบสองนะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนไมค์นะครับไม่ดิจิตอลนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดเป็นดิจิตอล สองพันยี่สิบสองก็เป็น สายไมค์ที่มีสายนะครับนี่นี่นี่ และ ต่อไปเรื่อยๆก็จะมีสายนะครับ
แต่มันมีบางคันยังดิจิตอลอยู่
ต่อไปจะไม่มี นะครับความแตกต่างนะครับระหว่างสองพันยี่สิบเอ็ดกับสองพันยี่สิบสองนะครับคือ เอาเลขยี่สิบเอ็ดออกใส่เลขยี่สิบสอง นั่นด้วยกัน
ถุงยางครับ
ฮะ
ยางครับ
เออ อ่ะแล้วก็แตกต่างในการสติกเกอร์นะครับจะมีสติกเกอร์ตรงนี้ ส่วนขุมพลังอะไรก็น่าจะเดิมๆนะครับ อืมเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ก็ช่างจอมบอกว่าภูมิใจที่ได้ใหม่ล่าสุด ในเมื่อเราออกสองพันยี่สิบสองมันก็ได้สองพันยี่สิบสองเนาะแม่น แต่ช่างบุญหอบอกว่าต่างกันตรง อะไร
อะไร
เอ็งพูดเมื่อกี้
สติ๊กเกอร์
<laughs> ต่างกันตรงสติกเกอร์ เราเอาสติกเกอร์มาติดสองพันยี่สิบเอ็ดเองไหมจะได้เป็นสองพันยี่สิบสอง
ไม่เอาไม่เอา
เอาโอเคจัดการเลยครับช่างจรถอด อ่ะรถ ปีสองพันยี่สิบสองครับ วันนี้มีโอกาสได้ อ่าเสียบเลยนะครับช่างบุญหอเอาสักหมื่น
ได้จับได้ต้อง
หมื่นห้าร้อย อืม งั้นช่างจรไม่ยอมครับมาเซาซีว่าแมปแมปแมปอะไรนะ เหนื่อยจริงๆเอาละครับแมปมาแล้วให้ช่างจรขับดูจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องเดิมท่อเดิมยางเดิม ยางพักเท้าเดิมบางโซ่เดิมรถเดิมทั้งคันนะครับคอยดู แล้วเจ้าของลองดูแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค สำเร็จนะครับ ให้เจ้าของลองดูนิดหนึ่งสิ ให้ช่างจรลองหน่อยสิว่าจะเป็นยังไง
สองร้อยเนาะ
อ่ะไม่ต้องยังไม่ต้องปิดลองก่อนเผื่อจะได้ทำใหม่ อืมช่างจรมีรถใหม่ไว้เย็นนี้สงสัยจะต้อง เมานิดหน่อยละมั้งว่าเย็นนี้ โอ้เสียงแปลกเลยไหม เอาละครับเจ้าของลองนะครับ โอ้โอ้ โอ้ บิดแท้ช่างจอนี่ โอ้มาแบบเงียบกริบเลยไม่ได้ยินเสียงที่นี่เลย โอ้โหซิ่งแท้
<laughs>
อ่าช่างจรครับ อันนี้รถช่างจรเองเนาะ
ครับ
แล้วพอแมปแล้วรู้สึกยังไงครับ
พุ่งครับวิ่งดีกว่าเดิม
พุ่งเลยเนาะ
ครับ มัน
อืมก็รถใหม่ก็ คือเขาล็อกมาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ่านะครับต่อไปนะครับโครงการของช่างจรอีกต่อไป อ่าโครงการช่างจรอีกต่อไปก็คืออะไรครับ
แคมครับ
ต่อไปเป็นแคมเนาะ
ครับ
แคมจะเอาของอะไรครับ
เฮงสุพรรณ
อ๋ออีกไม่นานเนาะ
ครับ
เพราะว่ารถเดิมท่อเดิมแต่ว่าเราอยากใส่แคมเนาะกับรีแมปจบแค่นี้
สภาพเดิมครับ
เดิมๆทุกอย่างแต่เพียงแต่แมปกับ
แคม
แคมจบ ลูกเดิมอะไรเดิมแต่แคมกับหมกโอ้ อะไรนะแคมกับอะไร
รีแมป
โอเค อ่ะโอเคครับดีใจกับช่างจรด้วยนะครับได้รถใหม่ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
อ่าโอเค
<laughs>